78ปีก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานของเซ็นทรัลวันนี้นั่นก็คืองาน Central 78 anniversary 2025ค่ะที่เซ็นทรัลชิดลมความพิเศษของมันมีอะไรบ้างเอ่อความพิเศษเหรอจริงๆเซ็นทรัลชิดลมเนี่ยเขามีจัดดอกไม้ทุกชั้นเลยแล้วแต่ละชั้นเนี่ยก็มีเหมือนธีมที่ต่างออกไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนตัวแทนความรักที่มีให้ลูกค้าที่มีมาตลอด78ปีเดี๋ยวถ้าจใครมา่มาไทย กับเทศกาลดอกไม้ที่นี่ได้เลยใช่ไหมใช่เลยค่ะชุดวันนี้น้องออมก็เลยเป็นดอกไม้ฝ่อร่ามาวันนี้ชุดจากอาสวะนะคะเซนต์เมล่าเซนต์เมล่ามันก็แบบว่าทีมตรงทีมเวอร์ใช่แล้วล่ะเนาะสดใสเลยเหมาะกับเรามากอ่ะมือโปรเลยมือโปรเป็นแบบปีละก็ขอให้เซนท่านนะคะอยู่เคียงคู่ลูกค้าทุกๆท่านแบบนี้ตลอดไปสร้างรอยยิ้มสร้างความสุข ให้คนไทยแบบนี้ตลอดไปนานๆเลยค่ะโฟโต้บุ๊กใช่ไหมคะล่าสุดโฟโต้บุ๊กไปของเราเล่มแรกไหมหรือไม่ที่ปั๊ใช่ไใช่เป็นโอ้ไม่เราไม่สตันไม่ไม่จัดด้วยเลยคือเป็นเป็นโฟโต้บุ๊กเดี่ยวเล่มแรกเดี่ยวใช่ก่อนนั้นนี้ก็เคยมีกับเจเจอะไรอย่างเงี้ยเดี่ยวทั้งแรกเป็นไงบ้างก็เคนะคะมีหลายลุคหลายสไตล์ก็ถ่ายกันทั้งวันเลยวันนั้นมีคิดว่าเป็นสไตล์ที่เราไม่ค่อยได้เคยใส่ด้้วยยยออะไร่างงเีก็ เราไม่เคยเสร็จไปแล้วจร cool ิงๆอ่ะ i̇şte ก็อยากให้แฟนๆเห็นเหมือนกันนะเรามีส่วนร่วมอย่างไรบ้างคะเรามีส่วนร่วมเหรอหนูจิ้มชุดเลยหนูชุดนี้ค่ะอย่างเงี้ยเลยแล้วก็บอกว่าเออมีส่วนร่วมอะไรอีกขอคิดก่อนถ่ายนาระคันเลือกไหมเลือกไหมการถ่ายสถานที่หรืออะไรอย่างเงี้ยจิ้มรูปเองเลยไหมหลังอ๋จิ้มรูปเองจิ้มรูปเองจิ้มรูปเองใช่ใช่อ๋อแล้วชุดก็คือเว้าหลังที่เจ๊ไม่ชอบชุดเว้าหลังใช่ เอาเหรอมีเมนูใช่ไหมคะก็ไม่ค่อยชอบอะไรนะไม่ไม่ชอบนะแต่ไม่กดไลค์มีคอมเมนต์ถึงยังไงบ้างทำไมไม่กดไลค์คอมเมนต์ไม่ไม่มีนะเห็นเจอตัวจริงก็ไม่เห็นพูดอะไรเลยเขาเก็บอาการเออเขาเก็บอาการแน่เลยอยากอยากถามเทำไมอยากถามทาไมว่าทำไมไม่กดไลค์ ไม่ได้ถามไม่เคยถามเลยอ่ะเขาอาจจะกดเลิฟก็ได้นะเห็นแมนี่สาววายตัวจริงสาววายตัวจริงแล้ววิธีเากดตุ้จะได้อย่างไรกัน้อแบบคนสนใจจะได้คุยกันเมื่อไหรอย่างไงเมื่อไหร่นะคะลืมมันที่สามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียช่องสามนะคะเร็วๆนี้เดรนี้ มีมีแบบไหนที่เราชอบพิเศษไหมคะเซตไหนที่แบบเราถ่ายแล้วเราชอบเลยมันคือรูปหน้าปกใช่เลยแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรแฟนๆน่าจะชอบออมลุคนี้นะลุกอะไรลุกน้องพริกป่นอะไรขใช่ใช่ใช่ลุกหน้าไหนอะคะน้องหน้าปกปล่อยนิดงลืมค่ะนี่ไปอยู่นิ่งๆเลยใช่อยู่นิ่งๆเลย สวยแล้ววนี่ออกมาเยอะแม่เพราะว่าน้อนทเป็นแฟนบ้างไม่พอนะจริงอ๋อแม่จีนเนยอย่างงี้มันก็จะลิมิเต็ดเอดิชั่นเอาใช่ไหมคะลี้เน้อใช่อ่ะก็ขอให้ทุกคนจับจองได้ทันค่ะเออ เพิ่งกลับจากปารีสปารีสบ้างเป็นไงบ้างร้ฟังหน่อย How about it เอ่อ How about it ก็จริงๆเออดีใจค่ะได้ยอด E อะไรนะ EIB ใช่คุณค่าคุณล่าทังคุ่เปนฝอันดับหนึ่งใช่ดีใจมากเลยต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่แบบช่วยช่วยทำให้มันเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่มีทุกคนออมก็ คงไม่มีวันนี้เหมือนกันแสดงว่าเราแบบก็ไม่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันใช่ไหมคะเซอร์ไพรส์เหมือนกันคอันดับหน่นี่คือแบบสดๆเลยเขาให้ลงอะไรก็ลงไปก่อนแต่ว่าเราก็สวยแพงนะสิคะสวยแพงของจริงจริงอ่ะใช่สารพู่บอกเพราะหญิงๆก็อันดับสองตามๆตามติดๆกันเลยใช่บอกเลยไปด้วยกันไปได้ไกลออาควาูดถึงความภูมิใจทัน เร่มเติมทีนี้ต้องภูมใจขนาดไหนคบความเป็นคนไทยเราแนนักหนึ่งเลยก็ดีใจนะดีใจที่เรามีแฟนๆคอยซัพพอร์ตเสมอเลยเพราะมันกลายเนว่าความเราทำค่ายความเป็นไทยความเป็นประเทศไทยมันแบบเอาคนทั่วโลกแบบผ่านมามองหรือรู้จักอะไรแบบนีงคะการไปครั้งจริงๆก็แอบเห็นว่าแบบมีหลายๆคนถามว่าแบบ สองคนนี้คือใครเขามาจากไทยแลนด์นี่นาอะไรองี้ก็ดีใจนะที่แบบมีคน,นคใช่คุณหนาคุณตาถามถึงพวกเราเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะเรามองว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของอรไหมที่แบบเราไต่ขึ้นได้เรื่อยๆเลยอะไรอย่งี้ค่ะออว่าก็มองเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จค่ะ<ม>แล้วก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ทำไปพร้อมๆกับ คนที่เราลักทุกคนเลยค่ะเียงๆน่เหรอไปถึงเจเจรักก็ทั้งหมดทั้งเจเจ้แล้วก็ทั้งทั้งแฟนๆทั้งทีมถ้าไม่มีทีมเราก็ไม่สามารถออกมาดูดีนึกออกไหมคะใช่วันหนูจะมาบอกรักกันตรงนี้ตรงีเออบูี่ก็ฟังไม่ทันที่คนเดียวเป็นสายวานตั้งแต่ตื่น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 นมรอบนี้ก็หวานมากเลยนะ พาลี่เหรอใช่ใช่ก็ได้คือรอบเนี้ยที่แบบมันมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นเพราะว่ามันเหมือนเออเราบินไปแล้วเรามีเวลาแบบเหมือนวันว่างวันครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบมีเวลาเดินเล่นมีเวลาช้อปปิ้งด้วยกันมีเวลากินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากมันก็เลยกลายว่าได้อยู่ด้วยกันเยอะถัดการถ่ายรูปฟางโมเมนต์อะไรนะพี่พุดดิ้งกับน้องพิก่อนพี่พุดดิ้งกับน้องพิก่อนยังไงคะแฟนคลับตั้งให้พอดีว่าเอ้ยไม่ใช่แฟนคลับสิ พี่หลิงหลิงตั้งให้ออมว่าชื่อน้องพริกป่นใช่ไหมพี่หลิงหลิงชอบพกพริกป่นอยู่ในกระเป๋าใช่ก็จะเป็นของที่ขาดไม่ได้จริเอ้ยนาตาเซนเขาบอกว่าขาดได้แต่มีก็ดีกว่าใช่ส่วนพุดดิ้งนี่แฟนคลับน่าจะตั้งให้พระออมไปคอมเมนต์พี่หลิงว่าเป็นอีโมจิพุดดิ้งอ๋อเขาบอกว่าออมอยู่ในกระเป๋าพี่หลิงตลอด ฮะก็พบตลอดใช่ตลอดต่อเล็กต่อเล็กอ๋อเพ่าะ้เขาก็อยากให้อยู่ติดตัวตลอดจริงปแ่เนี่สวยอยู่ก็แบบมีแต่เท่าไหร่คนดังหลายคนด้วยค่ะพี่มีใค้าวันนี้คำนี้ที่ไปพี่สุใช่ค่ะสวยมากสวยกันหมดก็แบบเจอเจอหลายท่านมากค่ะแล้วก็น่ารักน่ารับกันทั้งนั้นเลย จะพี่จีซูสวยมากออเมื่อกี้อยู่กับพี่หลิงตีลี่เลิกไปอย่างเงี้ยพี่หลิงกับฉันก็กีดกันอยู่สองคนเนาะด้วยความเป็นคนไทยกันอยู่สองคนในงานอะไรอย่างเงี้ยช่อื่อีดคีดดารใช่คือคนดังกีดคนดังอย่างเงี้ยเหรอจริงเหรอคอนเสิร์ตนึงไหมคะความสนแฟนคอนอ๋อแฟนคอนค่ะกำมันจะเกิดขึ้นวันที่8 พยอนี้นะคะยังไงคะเตรียมตัว8พฤศจิกายนนี้เตรียมตัวให้ดีนะคะแฟนคอน her and hers หลิงออมเฟิร์สแฟนคอนค่ะที่ Impact Arena เมืองทองธานีฝากด้วยนะคะเพิ่งอิมแพคเลยนี้เตรียมไงคะเตรียมเยอะมากก็คือแบบเรามีการซ้อมร้องซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยเรียนร้องเพลงแล้วก็ออมเริ่มออกกาลังกายแล้วนะทุกคนทำไมเราจะไม่ยอมพี่แจ็คี่ยแจ็คก็เลยบอกว่ายินดีด้วยจ้า คือเริ่มเริ่มออกกับร่งกายแล้วออกกลัวแบบออกกลัวไปเต้นแล้วแบบเหนื่อยหอบอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เริ่มแล้วยังตอนทุ่มซ้อมอย่างเงี้ยมีอะไรที่น่าใจที่สุดแล้วตอนนี้แบบเต้นเจ็ไม่มีมีแต่ต่างมั่นใจแต่ว่าแบบเราเต้นเก่งก็ไม่เราโชเรามั่นใจไปก่อนมั่นใจไปก่อนใช่ใช่เราเราอยากทําให้มันเต็มที่ออกมาในแบบคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตแรกของเราอะไรอย่างเงี้เนาะแล้วก็ ตั้งใจทำให้มันเป,นเ,ปนเต็มที่ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงไม่ว่าเราจะแบบขาพิกอ,อะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่เป็นไรอะไรางเงี้เราก็เต็มที่แล้วมีอะไรที่สปอยเพิ่มไหมั้างนี่เป็นแฟนเจอแล้วแบบว้าวแบบใครลพลาดที่เสียใจอริงจเล่าไปแล้วนิดหน่อยก็แบบมีแกสที่แบบสเปเชียลแกสมากๆทั้งของพี่หลิงแล้วก็ของน้องเลยใช่คือพูดชื่อไปใครๆก็รู้จักแน่นอนไอ้ใคร ก้อยนารมนโอ้โหแม่แซ้อมเต้นแล้วนะละครคุณธรรมนะคะรับในแฟนคอนในแฟนคอนก้อยนารุมนแล้วบทเป็นบทเป็นแม่พี่หลิงเอ้าทำไมไม่เคไปเล่นหนังแม่ครเป็นออมแต่ว่าหนุกแน่นอนสนุกแน่นอนค่ะแฟนคอนหลิงออมนะคะที่อารินอิมแพคตหน้าเมืองทำชาเลนจ์อันนี้แต่ใน first time อะไรที่ขึ้นพร้อมกันเอ่อ จริงๆเคยขึ้นอนะิมแพกแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะปีที่แล้วแต่ว่าอันนี้เหมือนย้ายฮอร์ใช่ไหมมาเป็นความสุขเหมือนสองออใหญ่ขึ้นทนาเห็นไหมนะแล้วก็แบบแบบสามารถแบกรับความรักที่แฟนคลับให้ได้มากขึ้นน้ำตาอิมแพกไหมคะเราต้นตาอิมแพกหูยหนูว่ามีคือแบบเวลาเราขึ้นงานใหญ่ๆเราจะแบบเหมือนสัมผัสได้ถึง energy ของแฟนคลับที่เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็มักจะรังให้อยู่แล้วที่นั่งเหมือนสองเหรอเหมือนสองใช่เฉพาหรอ จะพ,พ่อหรออมไม่ห่อเพิ่มรอบเพิ oh ่มรอบเลยเหรอคะก็ดีค่ะสาธุโตสิบรอบอ้าวสิบแปดรอบแต่ก็ก็เป็นโปรเจกต์ที่อนนี้หลังจากนี้ละคั้มีอะไรอัปเดตไหมเพ่อนจะได้ติดตามเป็นสกิเกตค่ะไม่ไม่ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่ายังไงก็ขอให้ทุกคนติดตามชมได้นะคะโอเคสองสองนุญาตถามเรื่องธุรกิจส่วนตัวนี้เลยนะคะ ธุรกิจส่วนตัวหรอตอนนี้คลิปไซเลนชาโกใช่ไหมั้ยจริงๆมีจะมีเหมือนมีอีกแบรนด์หนึ่งงอกขึ้นมาค่ะแต่ว่าทํากับที่บ้านทํากับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเรามองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้ธุรกิจของคุณพ่อแบบขายได้มากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยคคุณพ่อหนูทำอะไรอาหารอาหาร วัตถุดิบขซอสของก<ซ>ีซอสเค่งดื่ม,มไม่รู้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองติดตามดูกันตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการใกล้แล้วค่ะใกล้มากๆก,ก็คือชิมชมอะไรได้ได้มาหมดแล้วใช่แล้วก็คือเป็นธุรกิจท่านหนึ่งแล้วาจาริงหรอที่ทำหลายอย่างก็ค่อยๆเติบโตกันไปค่ะจริงๆตอนแรกเราก็ไม่ได้มีทีมอะไรเราก็ค่อยๆรวบรวมคนรู้จักแบบเอ้ยมามาทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆรวบรวมมากกว่าอันนี้คุณแฟนถามทีมทะเลหนูร่มไหม เหมือนจะไม่ล่มเฮ้ยไม่รู้ไม่รู้วไม่รู้ว่ายังไงก็ติดตามชมละกัน